สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมา preview ฟุตบอลประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้ก็คัดมา สอง คู่ได้ด้วยกันนะครับ ก็เป็นโปรแกรมของ เอ เอฟ ซี Champions League ครับ คู่แรกก็จะเป็นนาโกย่าแกมปัสครับพบกับราชบุรีมิตรผลครับ อีกคู่หนึ่งก็เป็นเชียงรายยูไนเต็ดครับพบกับกัมบะโอซาก้านะครับก็ที่จะไปฟัง preview ฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับ มีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับและมีทีเด็ด วี ไอ พี ครับแจกกับสมาชิกภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับ และที่สำคัญนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ก็เป็นนาโกย่าแกมปัสครับพบกับราชบุรีมิตรผลครับคู่นี้ก็เตะกันนั้นในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับที่สนามราชมังคีฬาสถานนะครับ ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นะครับ ก็ วนเวียนมาพบกันเป็นนัดที่สองนะครับ ก็นัดที่แล้วพบกันมาครับก็เป็น ราชบุรีครับที่แพ้ให้กับนาโกย่าแกมปัสไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ของนาโกย่าแกมปัสนะครับชนะถึง สี่ เกมครับแพ้แค่ หนึ่ง เกมสำหรับราชบุรีนะครับแพ้รวด สาม เกมเลยนะครับ มาดูความพร้อมในวันนี้นะครับ ก็เริ่มกันที่นาโกย่าแกมปัสครับกลับมาเจอกันนัดที่สองครับหลังจากเอาชนะนัดแรกด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับและเป็นชัยชนะ สาม นัดรวดนะ ของนาโกย่าแกมปัสครับจึงนำโด่งเป็นจ่าฝูงกลุ่ม G นะขณะที่ความพร้อมครับยังไม่สามารถใช้งานโมคานาซากินะฮะกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับถ้าว่ารายหลักอื่นก็ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับก็มี เลโกยามาสกิครับดาวยิงตัวเก่งครับจะลงล่าตะข่ายต่อไปครับหลังกดแฮตทริกในเกมที่แล้วครับก็โดยมีบัสเตอูดคราสโตนะครับที่แนวรุกซาบาชินครับที่จะ ช่วยสนับสนุนทางฝั่งขวาครับเรามาดูทางด้านของราชบุรีกันบ้างครับก็ยังไม่มีสามคะแนนจากสามนัดแรกครับโดยล่าสุดครับก็โดน นาโกย่าครับถล่มมาสี่ประตูต่อศูนย์ครับก่อนที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งแต่ข่าวดีก็คือ ปวีนะครับพ้นโทษแบนกลับมานะครับกองหลังตัวสำคัญนะครับส่วนที่เหลือก็อยู่ครบครับคาดว่าจะมาใน แผนเดิมครับก็มีสารวัตรเด็ดมิตรครับจูเนียร์ เอมาปกูนะฮะแล้วก็มี อภิวัตรเพ่งประโคนนะครับที่จะ ถูกดับเป็นตัวสำรองนะครับ ดูแล้วครับก็ราชบุรีเล่นเล่นอย่างคนหมดไฟนะครับก็แพ้มาสามนัดรวดครับก็ยังไม่มีระบบอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับราชบุรีครับตอนนี้มาเจอกับนาโกย่าแกมปัสอีกครั้งน่านาโกย่าแกมปัสน่าจะย้ำชัยได้อีกครั้งหนึ่งครับก็เชื่อว่านาโกย่าแกมปัสครับจะชนะไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับวันนี้นะ มาต่อกันคู่ที่สองครับก็เป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับพบกับกัมบะโอซาก้านะครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับที่ มันลี่สตราดิโอครับเป็นสนามกลางนะครับก็ทั้งคู่ก็พบเป็น กันเป็นครั้งแรกนะฮะ สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับสำหรับสิงห์เชียงรายครับชนะสองครับแพ้หนึ่งเสมอสองครับสำหรับกัมบะโอซาก้าชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองเช่นเดียวกันนะฮะ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับมาเริ่มกันที่สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเอ่อเอสันเปเรล่าครับเพิ่งจะบุกเอาชนะแทมเปเนสโรเวอร์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูชัยของศิวิกรเตียตระกูลครับเก็บสามแต้ม แรกได้สำเร็จนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก็จะไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับแมตช์ดังกล่าวก็คาดว่าเปเรร่าครับจะจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับก็โดยมีบิลโรซิมาครับรับหน้าที่ลากสกอร์เป็นตัวเป้าก็มีอัครวินสวัสดีและก็ฟิลิปเป้อโมรินครับคอย เฝ้าแนวรุกทั้งสองข้างขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังจะใช้อภิรักษ์วรวงศ์ครับรับจ็อบเป็นเบอร์หนึ่งเฝ้าเสาต่อไปครับสำหรับกัมบะโอซาก้าครับกุนซือมาซาโนบุครับก็มา ซินามิครับก็เพิ่งจะเจ้าเดือดกับกัมบะโอซาก้ามาด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับทำให้ทั้งคู่ครับมีคะแนน จากสองนัดที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมในนัดล่าสุดก็จะ ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับก็มี ฮารุโตะซิราอิแล้วก็มีซินวันโฮกับ จุนอิซิโมรินะครับที่สามแข้งครับหน้าเดิมครับก็ไม่มีอาการบาดเจ็บครับยังไม่หายดีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวแทนจากไทยลีกครับรายนี้มาทรงดีพอสมควรครับแม้จะเป็นรองมาตรฐานก็ตามแต่ด้านประสบการณ์ก็วางแท็กติกครับเอสันเปเรล่าหลังผ่านไปสองนัดก็ถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวอาจจะไม่ถึงสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคู่แข่งครับแต่ก็ไม่ใช่หมูหมูที่เขี้ยวครับขณะที่กัมบะโอซาก้าถ้ามองฟอร์มในลีกครับจะมาเตะที่นี่ก็ ค่อนข้างทะลุทะลังพอสมควรครับยิ่งเกมเสมอกับชุนบุกฮุนไดสอง สองประตูต่อสองครับซึ่งเสียประตูก่อนเร็วมากครับแค่สองนาทีเท่านั้นเองนะครับก็แถมตกเป็นรองก่อนสองลูกถึงยี่สิบนาทีแรกได้ทีเดียวครับแต่มาเทียบกันปอนต่อปอนแล้วครับก็เชื่อว่าประสบการณ์จะเยอะกว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับก็ฟันธงไปที่กัมบะโอซาก้าครับชนะ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะฮะ